เป็นเพื่อนของเจ้าสาวนะคะก็วันนี้จะมาช่วยงานแล้วก็เล่นกิจกรรมกันนิดหน่อย
ทูทูทู
นะครับนี่ก็คือส่วนตัวนี่ชื่อชินชื่อเล่นชื่อจิ๋ว เรียกได้สองอย่าง
เหลือสองที่ครับสองที่
แล้วก็
สองที่ครับ
อันนี้คือน้องป๋อง และขวาสุดนะคะน้องเป้ง เชิญค่ะ
ครับอ่าこれはチン、チンさん、อ่าこれはペン、อ่า私はป๋องどうぞよろしくお願いします。
เดี๋ยวหุ่นยนต์มา
เดินเล่นห้ามห้าม
ในที่นี้นี่คงจะมี หลายเชื้อชาตินะคะเพราะนั้น ขอคนไทยยกมือหน่อย ใครคนไทยบ้างครับ
日本人、日本人、日本人。
มองเปรี้ยมองเปรี้ยมองเปรี้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะ
あ、すみませんね。
เดี๋ยวเราใช้